ค่ะสวัสดีค่ะทุกท่านมาพบกันอีกเช่นเคยนะคะกับช่อง Kanlayapha Madam ค่ะวันนี้คุณนก ขอเกาะติดสถานการณ์การสู้รบของประเทศสหภาพเมียนมานะคะต้องขอโทษจริงๆนะคะ คลิปก่อนๆก็จะพาทุกท่าน ไปชมบรรยากาศเกี่ยวกับการท่องเที่ยวนอกเมืองนะคะ แต่ตอนนี้คุณนกไม่ได้ไปท่องเที่ยวนะคะใช้เวลาอยู่กับงานนะคะแล้วก็ได้เข้าไปติดตาม คลิปวิดีโอต่างๆข่าวสารต่างๆนะคะของการสู้รบของประเทศสหภาพเมียนมานะคะวันนี้นะคะคุณนกได้ไปเกาะติดสถานการณ์ของเมืองลาเสี้ยวนะคะเมืองลาเสี้ยวนะคะตอนนี้ก็เกิดการสู้รบ ค่อนข้างที่จะดุเดือดนะคะสาเหตุที่ เกิดสงคราม กลาง กลางเมืองหรือกลาง เกิดสงครามขึ้นในประเทศ สหภาพเมียนมาก็เพราะว่า มิงออนไลน์นะคะ ซึ่งเป็น รัฐบาลเป็นรัฐบาลของฝ่ายทหารนะคะ ก็ได้ทำการยึดอำนาจนะคะซึ่งคุณนกได้ทำคลิปเกี่ยวกับ สงครามในประเทศสหภาพเมียนมาหลายครั้งแล้วนะคะคุณนกก็ได้พูดย้ำหลายครั้งนะคะวันนี้ก็จะขอย้ำอีกครั้งนะคะว่าสาเหตุที่เกิดการสู้รบในสหภาพเมียนมาก็เพราะว่ามิงออนไลน์นะคะไม่ยอมรับความพ่ายแพ้นะคะเพราะ มิงออนไลน์แพ้คะแนนเสียงให้ต่อนางอังซอง นางองซานซูจีนะคะซึ่งชนะการเลือกตั้งนะคะอย่างท่วมท้นนะคะซึ่งนางองซานซูจีก็เป็นรัฐบาลโดยถูกต้องตามกฎหมายเป็น รัฐบาลที่ได้มาตามประชาธิปไตยนะคะแต่ มิงออนไลน์นะคะไม่ยอมรับนะคะไม่ยอมรับในการพ่ายแพ้ก็เลยทำการ รัฐประหารยึดอำนาจจากนางองซานซูจีนะคะซึ่งสร้างความไม่พอใจให้กับพลเมืองของประเทศสหภาพเมียนมานะคะ ไม่สร้างความพอไม่พอใจให้กับพลเมืองของตัวเองแล้วก็สร้างความไม่พอใจให้กับกลุ่มชาติพันธุ์นะคะก็ทำให้กลุ่มชาติพันธุ์และพลเมืองของประเทศสหภาพเมียนมาก็เลย เกิดการประท้วงนะคะแล้วก็มีออนไลน์ที่ทำการ ปราบปรามนะคะพลเมืองนะคะทำให้พลเมืองต้องล้มตายบาดเจ็บเป็นที่มากมายแล้วก็สร้างความโกรธแค้นให้กับพลเมืองของประเทศตัวเองแล้วก็กลุ่มชาติพันธุ์นะคะก็เลยเกิดการสู้รบกันจนมาถึงกระทั่งทุกวันนี้ก็เป็น เวลา สามปีกว่านะคะการสู้รบก็ยังไม่ยุติตอนนี้ การสู้รบมันก็บานปลายนะ ไปทั่วประเทศโดย การสู้รบก็จะเกิดตามหัวเมืองต่างๆที่อยู่ติดกับชายแดนนะคะแล้วก็ยอมรับนะคะว่ากลุ่มชาติพันธุ์นะคะได้ทำการยึดหัวเมืองต่างๆนะคะที่ติดกับชายแดนนะคะ ไม่ว่าจะเป็นชายแดน ประเทศของประเทศไทยชายแดนที่ติดกับประเทศจีนชายแดนที่ติดกับประเทศอินเดียนะคะ ก็ ตอนนี้ ที่เมือง ลาเซียวนะก็ลุกเป็นไฟนะคะเพราะว่าฝ่ายต่อต้านนะคะสามกลุ่มนะคะสามกลุ่มชาติพันธุ์ก็ได้รวมตัวกัน ที่จะบุกยึดนะคะจะเข้าไปเพื่อจะบุกยึดเมืองหลวงนั่นก็คือเมืองลาเซียวนะคะของรัฐฉานเหนือนะคะเขตรัฐฉาน ซึ่งพม่าฐานพม่าก็ไม่ยอมนะคะก็พยายามต้านทานนะคะสู้รบกัน ตอนนี้สู้รบกันอย่างหนักหน่วงนะคะสร้างความเดือดร้อนให้กับพลเมือง เมืองลาเซียวนะคะทำให้พลเมืองนะคะ ต้องอพยพนะคะออกจากเมืองลาเซียวนะคะ ตอนนี้สถานการณ์ของเมืองลาเซียว ก็ เกิดการเอ่อเรียกยังไงอะ ถึงขั้นวิกฤตเลยนะคะเพราะพลเมืองได้หนีออกจาก เมืองลาเซียวถึง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ ที่เหลืออยู่ประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ก็ส่วนมากจะเป็น พลเมืองที่ค่อนข้างที่จะมีฐานะแล้วเขาจะต้อง อยู่เฝ้าบ้านนะคะครอบครัวละหนึ่งคนส่วนมากจะเป็นผู้ที่มีฐานะนะคะไม่สามารถที่จะทิ้งบ้านเรือน ไม่สามารถที่จะทิ้ง สิ่งของทรัพย์สมบัติของเขานะคะ ก็ต้องอยู่เฝ้าครอบครัวละหนึ่งคนส่วนครอบครัวที่ ไม่มีฐานะนะคะฐานะที่ค่อนข้างที่จะยากจนนะคะก็จะอพยพมาได้ทั้งครอบครัวนะคะ แล้วส่วนมากนะคะพลเมืองที่อพยพนะคะ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ส่วนมากจะใช้จักรยานยนต์แล้วก็ รถยนต์ส่วนตัวนะคะตอนนี้ถนน ทางออกนะคะที่ เมืองลาเซียวนะคะทำให้ ถนนขาออกนะคะ ขาออกนอกเมืองก็ทำให้มีการติดการจราจรติดขัดเพราะว่า รถก็พยายามเนาะรถยนต์ส่วนตัวพยายามจะออกมานอกเมืองแล้วก็ส่วนมาก ก็จะจุดมุ่งหมายก็จะเดินทางลงไปยังรัฐฉาน รัฐฉานใต้นะคะและรัฐฉานภาคตะวันออกแล้วก็ เดินทางเข้าไปยังประเทศพม่ารัฐพม่านะคะ เส้นทางตอนนี้ก็ถูกตัดขาดนะคะถนนใหญ่ๆนะคะ เส้นทางถูกตัดขาดแล้วก็สะพานถูกตัดขาดนะคะ พลเมืองที่ พลเมืองที่หนีนะคะที่หนีออกจากเมือง ลาเซียวนะคะใช้ถนน ได้เส้นทางเดียวนะคะนั่นก็คือถนนสายน้ำปองนะคะเพราะว่าถนนสายอื่นไม่สามารถที่จะใช้ ไม่สามารถที่จะใช้สะพานได้และ ข้ามแม่น้ำได้แล้วเพราะว่าสะพานถูกตัดขาดนะคะ พลเมืองจากเมืองลาเซียวนะคะก็เลยอพยพมา มานะคะมาติดอยู่ที่เมืองน้ำลันนะคะ เมืองน้ำรันก็ไม่มีสะพานให้ข้ามนะคะ แต่จะมีโป๊ะนะคะ โป๊ะเล็กๆ และรถสามารถที่จะ ขึ้นมาบนโป๊ะได้เพียงครั้งละสองคันเท่านั้นค่ะ ตอนนี้ รถนะคะของพลเมืองที่หนีออกจาก เมืองล่าเสี้ยวนะคะ ผู้อพยพนะคะลี้ภัยนะคะ มาติดอยู่ที่เมืองน้ำรันนะคะ รถราแล้วก็ผู้คนมาติดที่ เมืองน้ำรันค่ะ ตอนนี้เมืองน้ำรันนะคะ ก็เลย คึกคืนนะคะ ก็ เพราะว่า ทั้งรถทั้งคนก็มาติดอยู่ที่เมืองน้ำรันทำให้เมืองน้ำรันนี่ เต็มไปด้วยผู้คนนะคะ แล้วผู้ที่มาติดนะคะ ติดเมืองน้ำรันที่จะอพยพไปยังเมืองต่างๆ ไปยัง ภาคต่างๆนะคะ ก็ต้องรอ สองถึงสาม วันนะคะ เพื่อจะนำรถของตัวเองข้ามบน บนแพนะคะ ก็อย่างที่คุณนกบอกเลยใช่ไหมคะว่าแพหนึ่งก็จะได้ประมาณสองคันนะคะ รถเป็นจำนวนพันๆนะคะ ก็ต้องใช้เวลานะคะ นอนรอกัน แล้วก็ส่วนมากที่มาติดอยู่ที่ เมืองน้ำรันก็ส่วนมากจะไปอาศัยที่วัดนะคะ วัดของเมือง น้ำรันนะคะ คุณนกได้ดูคลิปวิดีโอของน้องโมนะคะ น้องโมได้ถ่ายทำคลิปวิดีโอลงช่อง YouTube นะคะ ก็ไปถ่ายทำผู้ที่อพยพที่ไป หลับนอนพัก อาศัยอยู่ที่ วัดนะคะ ต้องยอมรับเลยนะคะว่าวัดทาง รัฐฉานรัฐไทยใหญ่นะคะ เป็นวัดที่ค่อนข้างที่เจริญนะคะ เป็นวัดที่ค่อนข้างที่จะใหญ่นะคะ ก็สามารถที่บรรจุคนได้เป็นจำนวนหลายร้อยหลายร้อยคนเลยนะคะ แต่ก็ไม่เพียงพอนะคะ บางครอบครัวก็สามารถที่จะนอนที่ใต้ถุนศาลาของวัดได้นะคะ แต่บางครอบครัวนะคะ ก็ต้อง นอนข้างนอกนะคะ นอนที่ ลานลานหน้าวัดนะคะ เพราะว่าด้านในวัดมันเต็มแล้วนะคะ แล้วก็ วัดต่างๆก็จะเต็มไปหมดเลยนะคะ เต็มไปด้วยผู้คนเต็มไปด้วย รถ รานะคะ อืม แล้วก็ ร้านอาหารนะคะ ก็จะเต็มไปด้วยผู้คนนะคะ ผู้คนที่หลั่งไหลมานะคะ หนีภัยสงครามจาก เมืองล่าเสี้ยวนะคะ ก็มารับประทานอาหารกัน มาพักค้างแรมนะคะ เพื่อจะเดินทางต่อนะคะ ก็เลยทำให้ เกิด โรงทานขึ้นนะคะ ที่เมืองน้ำ รันนะคะ คือ ส่วนมากประชาชนที่ให้ความช่วยเหลือนะคะ ทำโรงโรงทานนะคะ เป็น คนนะคะ ชน ชาวจีนนะคะที่มาอาศัยอยู่ที่เมืองน้ำ รันนะคะอืมเป็นพลเมืองของ เป็น ชนชาติชาวจีนอ่ะคุณนกใช้คำพูดแบบนี้กันแล้วกัน เป็นชนชาติชาวจีนที่เข้ามาอาศัยอยู่ใน รัฐฉานนะคะก็เลย ทำโรงทานนะคะเพื่อช่วยเหลือผู้อพยพนะคะผู้อพยพก็เลย สามารถที่จะไป รับประทานอาหารที่ โรงทานได้นะคะโรงทานก็จะเปิดตั้งแต่ หกโมงเช้าถึงหนึ่งทุ่มนะคะ แล้วตามที่คุณนกติดตามข่าวเนาะช่องของ น้องเอ่อ น้องโมเนาะ เขาก็แจ้งมาว่า โรงอาหารแต่ละมื้อนะทำอาหารมากเลยนะแต่ก็ไม่เพียงพอนะคะเพราะว่า ผู้อพยพนะคะออกจากเมืองล่าเสี้ยวเนี่ยเป็นจำนวนถึง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะพลเมืองที่หนีตายนะคะเพราะว่าเมืองล่าเสี้ยวตอนนี้ ทหารพม่านะคะกับกลุ่มชาติพันธุ์สามกลุ่มนะคะที่เขารวมตัวกันสู้รบกัน อย่างดุเดือดมากเลยนะคะ อืม แล้วทหารพม่าก็ใช้เครื่องบินนะคะทิ้งระเบิดนะคะ เข้าไปนะทิ้งระเบิดเข้าไปยังแหล่งชุมชนนะคะในเขตชุมชนในเมือง ในเมืองล่าเสี้ยวนะคะเมืองล่าเสี้ยวนี่มันเป็นเมืองใหญ่นะคะ ถ้าคุณนกจำไม่ผิดเนาะถ้าจำผิดต้องขอโทษนะคะเป็นเมือง หลวงของรัฐฉานเหนือนะคะตามที่คุณนกติดตามข่าวเนาะ ถ้าเข้าใจผิดใช้คำพูดที่ผิดต้องขอโทษนะคะ เมื่อเมืองล่าเสี้ยวนะคะ เป็นเมืองใหญ่และมีผู้คนอาศัยอยู่มากมาย เมื่อทหารพม่านะคะใช้ เครื่องบินโจมตีโดยการ ทิ้งระเบิดนะคะ ก็ทำให้เกิดการสูญเสีย ทั้งทรัพย์สินทั้งบ้านเรือนของประชาชนนะคะ ค่ะเดี๋ยวคุณนกขอย้อนนิดนึงนะคะถึง ถึงเมืองล่าเสี้ยวนะคะเมืองที่ เกิดการสู้รบกันอยู่ขณะนี้นะคะ กับกลุ่มชาติพันธุ์สาม สาม สามกลุ่มนะคะต่อสู้กับทหารพม่าทหารพม่าก็พยายามที่จะ ผลักดันนะคะพยายามที่จะ ยื้อนะคะเมืองล่าเสี้ยวให้ได้นะคะเพราะว่าเมืองล่าเสี้ยวเป็นเมืองใหญ่นะคะ ส่วนกลุ่มชาติพันธุ์สามกลุ่มที่เขารวมตัวกันก็พยายามก็จะบุกนะคะ พยายามที่จะบุกนะคะยึดเมืองล่าเสี้ยวให้ได้นะคะเพราะว่ามันเป็นเมืองสำคัญนะคะเมืองล่าเสี้ยวมันเป็น เป็นเมืองสำคัญของทหารพม่าด้วยเพราะว่าไม่เขา มีฐานทัพใหญ่อยู่ที่นั่นนะคะอืม เนาะตอนนี้คุณนุกจะมา พูดเกี่ยวกับเมืองลาเซียวนะคะ เมืองลาเซียวนะคะ ก็มีเขตนะคะ เขต เขตติดต่อกับหลายหัวเมืองนะคะ ไม่ว่าจะเป็น เขตติดต่อกับปางคำนะคะ ปางคำ เมืองมาว แล้วก็หอหอปางนะคะ หอปางแสนหวีแสนหวีนี่คนไทยจะรู้จักมากที่สุดนะคะ แล้วก็ น้ำตู้นะคะ น้ำตู้ แล้วก็เมืองสีป้อนะคะ สีป้อนี่คนไทยก็จะรู้จักนะคะ แล้วก็มาเมืองเมืองเมืองหยันนะคะ แล้วก็เมืองสุดท้ายที่ติดกับเมืองลาเซียวนะคะ นั่นก็คือเมือง ต้านหยานนะคะ ต้านหยานนี้ ตามที่คุณรู้ติดตามข่าวนะคะ ทหารว้านะคะจำนวน สองพัน กว่านายนะคะ เข้าไปในตัวเมืองของต้านหยานแล้วนะคะ เพื่อไปควบคุมสถานการณ์นะคะ เพื่อ เพื่อดูแลประชาชนในเมืองต้านหยานนะคะ อันนี้คงจะได้รับไฟไฟเขียวจากทหารรัฐบาลพม่าแล้วนะคะ ถ้า ไม่ได้รับไฟเขียวจากทหาร รัฐบาลพม่านะคะ ว้าแดงทหารว้าแดงไม่สามารถที่จะนำกำลัง สองพัน นาย เข้าไปในเมืองต้านหยานได้นะคะ อันนี้เขาอาจจะมี ข้อตกลงนะคะ ระหว่างทหารพม่ากับทหารว้าแดงนะคะ สาเหตุที่ทหารพม่านะคะ เปิดไฟเขียวให้กับทหารว้าเข้าไป ดูแลนะคะ เมืองต้านหยานก็สาเหตุเพราะว่า ถ้าทหารพม่านะคะ ไม่สามารถที่จะต้านทานนะคะ เพราะว่าต้านหยานนี่เป็นเมืองค่อนข้างใหญ่นะ มีพื้นที่ที่กว้างขวางนะคะ นี่คือ ทหารพม่าเขาได้ เตรียมการไว้แล้วนะคะ ถ้า ล่าเสี้ยวเสียเมื่อไหร่นะคะ เขาก็จะไม่ยอมเสียต้านหยานนะคะ ก็เลยต้องให้ทหารว้าแดงนะคะ เข้ามาควบคุมเมืองต้านหยานไว้นะคะ เพื่อกันกลุ่มชาติพันธุ์นั่นเองนะคะ อันนี้คุณนก เล่าสู่กันฟังนะ เพียงคร่าวๆนะคะ ตอนนี้เราก็ มา พูด ถึงนะคะ ขอโทษค่ะมีโทรศัพท์เข้ามา มาพูดถึงเมืองน้ำรันกันนะคะ ตอนนี้ประชาชน เจ็ดสิบ พลเมือง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของเมืองลาเซียวนะคะ ที่อพยพมานะคะ หนีภัยสงครามก็มาติดอยู่ที่เมืองน้ำรันนะคะ แล้วก็ รอการข้ามนะคะ ข้าม ข้ามแม่น้ำนะคะ เพราะว่า เมืองน้ำรันไม่มีสะพานนะคะ มีแต่โป๊ะนะคะ มีแต่ เขาเรียกอะไรอะ แพนะคะ และแพก็ไม่สามารถที่จะบรรจุรถได้จำนวนหลายคันนะคะ ประมาณ เที่ยวละสองคันก็เลยต้องมาติดกันนะคะ แต่ก็ไม่เป็นไรเนาะ เพราะว่า พลเมืองที่ได้รับได้รับความเดือดร้อนนะคะ ก็ได้พักอาศัย ตามวัดวาอารามต่างๆที่เมืองน้ำรันนะคะ แล้วก็ ประชาชนที่มี เชื้อสายจีนนะคะเขาก็ทำ โรงทานนะคะก็เลยทำให้ผู้อพยพนะคะหนีภัยนะคะ ก็ได้รับ ความสะดวกนะคะในการ ได้ที่พักอาศัยที่วัดวาอารามและก็ยังได้อาหารนะคะที่โรงทานนะคะอันนี้ก็ ถือว่าเป็นการดีนะคะเพราะว่าการเกิดภัยสงครามนะคะ คุณนกพูดแล้ว ภัยสงครามมันไม่ได้ช่วยให้ ทุกสิ่งทุกอย่างดีขึ้นนะคะมันมีแต่สิ่งที่ คือพูดแล้วมันก็คือ มันเป็นบ่อนบ่อนการทำลายนะคะทำลายเศรษฐกิจนะคะ ทำลายทรัพย์สินของประชาชนนะคะ ทำให้สูญเสียชีวิตนะคะทำให้ พลเมืองได้รับความเดือดร้อนต้องพลัดพรากจากญาติพี่น้อง พลัดพรากจากถิ่นฐานของตัวเองนะคะมัน เดือดร้อนเนาะ สาเหตุที่เกิดจากการเดือดร้อน มันก็มาจากมิงออนไลน์นะคะเพราะว่า มิงออนไลน์นะคะไม่ยอมคืนอำนาจให้กับประชาชนนะคะ ไม่ยอมคืนอำนาจให้กับนางองซานซูจี ซึ่งชนะการ เลือกตั้งใช่ไหมคะ สาเหตุหลักๆสาเหตุใหญ่ๆก็มาจาก มิงออนไลน์นะคะ เนาะ อันนี้คุณนกก็มาเล่าให้ฟังนะคะว่าตอนนี้ เกิดสงครามขึ้น เกิดกะเกิดสงครามเกิดการสู้รบที่เมืองลาเซียวนะคะ และพลเมือง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ได้ ลี้ภัยได้หนีออกจากเมืองลาเซียวนะคะลงมาทางตอนใต้นะคะตอนนี้ก็ มา ติดอยู่ที่เมืองน้ำลันนะคะ ก็รอการที่จะอพยพเข้าสู่รัฐพม่านะคะ และส่วนหนึ่งก็จะอพยพไปทาง ฉาน รัฐฉานทางภาคตะวันออกแล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็จะ ลงมาทางรัฐฉานภาคใต้นะคะฉานใต้นะคะ นี่คือประชาชนที่ติดอยู่ที่น้ำรันนะคะ ก็ตามที่คุณนกได้ติดตามคลิปของ น้องโมนะคะน้องโมบอกว่าตอนนี้นะคะน้ำมันนะคะน้ำมันที่ รัฐฉานเหนือนะคะเริ่มขาดแคลนแล้วนะคะที่เมือง น้ำรันนะคะตอนนี้ น้ำมันนะคะ ยัง ยังเหลืออีกแค่ปั๊มเดียวนะคะ ที่จ่ายน้ำมันนะคะ เมืองน้ำรันนี่มีมี สถานีน้ำมันนะคะ หลายสถานีนะคะแต่ตอนนี้แต่ละสถานีนะน้ำมันหมดแล้วนะคะเหลืออยู่สถานีเดียวแล้วก็ สถานีนี้นะคะเขาก็มี ข้อ ข้อนะคะข้ออะไรเขาเรียกอะไรอ่ะ มีข้อบังคับนะคะ มีกฎเกณฑ์ขึ้นมาแต่ละครอบครัวนะคะ จะสามารถที่จะซื้อน้ำมันไปกักตุนได้จำนวนเท่าไหร่แล้วก็รถจักรยานยนต์นะคะแล้วก็รถยนต์ส่วนตัวนะคะที่เข้ามาเติมน้ำมันนะคะแต่ละคันจะเติมได้เท่าไหร่นะคะเขาจะมีกฎออกมาเลยว่าแต่ละคันเติมได้เท่าไหร่เขาจะไม่ให้ จะไม่ให้เกินกว่าที่เขากำหนดนะคะแต่ละที่ที่ปั๊มก็กำหนดนะคะคุณนุกก็จะเล่าไม่ค่อยถูกเนาะ <laughs> เอาเป็นว่าตอนนี้น้ำมันนะคะ เริ่มขาดแคลนแล้วนะคะ หลายๆปั๊มนะคะตอนนี้ไม่มีน้ำมันหลงเหลืออยู่แล้วนะเหลือแค่ปั๊มเดียวนะตามที่คุณนกติดตามข่าวของน้องน้องโมนะคะเหลือแค่ปั๊มเดียวและปั๊มก็จำกัดด้วยนะคะจำกัดรถแต่ละคันว่าจะเติมเท่าไหร่นะคะแล้วก็น้ำมันก็ค่อนข้างที่มีราคาแพงด้วยนะคะคุณนกคิดว่าภายใน สองสาม วันนี้นะคะน้ำมันจะต้องขาดตลาดแน่ๆที่รัฐฉานเหนือนะคะนี่มันเท่ากับเป็นการสร้างความสงครามนะคะ สร้างความเดือดร้อนให้กับพลเมืองนะคะในในรัฐฉานนะคะซึ่งเป็นสิ่งที่น่าเห็นใจเนาะก็คลิปคลิปนี้เนาะคุณนกก็มาเล่าให้กับทุกท่านฟังนะมาพูดคุยนะคะว่าเกิดสงครามนะคะเกิดการสู้รบที่เมืองลาเซียวนะคะระหว่างทหารรัฐบาลเมียนมากับกลุ่มชาติพันธุ์สามกลุ่มนะคะที่พยายามที่จะยึดนะคะเมืองลาเซียวให้ได้นะคะคุณนกก็รู้สึก <laughs> ค่อนข้างที่จะเหนื่อยขอโทษนะคะค่ะสำหรับคลิปคลิปนี้นะคะคุณนกก็มาเล่าสู่กันฟังเนาะเกี่ยวกับสงสงครามการสู้รบในเมืองลาเซียวนะคะว่าตอนนี้ลาเซียวนะคะพลเมืองก็ได้อพยพหนีแล้ว เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะแล้วก็บ้านเมืองของประชาชนได้รับความเสียหายเพราะทหารรัฐบาลฝ่ายเมียนมาทหารรัฐบาลเมียนมานะคะได้ทำการโจมตีโดยการทิ้งระเบิดนะคะโดยรัฐบาลทหารพม่าไม่ไม่สนไม่แคร์อะไรทั้งนั้นนะคะว่านี่มันเป็นเขตชุมชนว่ามีพลเมืองอาศัยอยู่เขาจะทิ้งลงจุดนะคะในเมืองนะคะจุดสำคัญสำคัญนะคะซึ่งมันแตกต่างกับกลุ่มชาติพันธุ์นะคะกลุ่มชาติพันธุ์นี้เขาจะจะคิดถึงนะความปลอดภัยของพลเมืองนะคะของประชาชนนะคะแต่รัฐบาลทหารเมียนมานะคะไม่คำนึงถึงนะคะทิ้งระเบิดอย่างเดียวนะคะนี่คือความผิดพลาดนะคะการผิดพลาดของทหารรัฐบาลเมียนมานะคะซึ่งทำแบบนี้ก็เท่ากับเป็นการสร้างความเกลียดชังให้กับพลเมืองของประเทศตัวเองมากขึ้นนะคะอ่าเนาะอันนี้ก็เล่าสู่กันฟัง ค่ะสำหรับคลิปคลิปนี้นะคะ ถ้าคุณนกใช้คำพูดที่มันไม่สละสลวย ใช้คำพูดที่ไม่ถูกต้องนะคะ หรือใช้คำพูดที่มันผิดพลาดนะคะ ก็ ต้องขอโทษขออภัยต่อทุกท่านด้วยนะคะ แล้วก็ ทุกทุกท่านที่ติดตามคุณนกอยู่นะ ถ้าต้องการ เห็น รอยยิ้มของคุณนกนะคะ ก็ติดตามคลิปต่อไปนะคะ ทุกท่านเมื่อเข้ามาแล้วนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดติดตาม และอย่าลืม เอ่อตอนนี้คลิปของคุณนกมีการมีโฆษณาเข้าแล้วนะคะ ก็ขอให้ทุกท่านที่ติดตามคลิปวิดีโอของคุณนกติดตามช่อง Kanlayapha Madam นะคะ ก็ช่วยอุดหนุนนะคะ ช่วย ดูโฆษณาให้คุณนกด้วยนะคะ คิดว่า <laughs> ช่วยช่องของคุณนกก็แล้วกันนะถ้ารักคุณนกรักรอยยิ้มของคุณนกนะคะ และอยากจะเห็น รอยยิ้มของคุณนกทุกๆคลิปนะคะ ก็ช่วยดูโฆษณาให้คุณนกด้วยนะคะ สำหรับคลิปคลิปนี้นะคะ คุณนกต้องขอ กล่าวคำว่าขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ